หนึ่งสองสาม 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 งั้นสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 อ่า ขออีกรอบค่ะตบมือต้อนรับท่านผอและโกเท่ค่ะ รัวๆเลยค่ะรัวๆเลยค่ะ ให้ทุกคน แบ่งเป็นแบ่งเราเป็นสองทีม นะคะแบ่งเป็นสองทีมเป็นสองแถวเพื่อที่จะร่วม กิจกรรมลากอวนด้วยกัน ทีนี้ ทีนี้ส่วนขั้นตอนวิธีการว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร ไหนใครเคยดูใน YouTube บ้างคะการลากอวนชายฝั่ง การลากอวนชายฝั่งมีขั้นตอนอะไรยังไง
เอ่อล่าสุดนะคะทางสจเขาบอกว่าสภาพอากาศ กับน้ำทะเลตอนเนี้ย มันคลื่นมันสูง การลากอวนมันจะเป็นอุปสรรคนิดหน่อยในการคืออวนมันจะตีกัน มันอาจจะทำ
เอาเฮกันหน่อยเร็วสามสอง
อย่าไปไกลอย่าไปไกล เราไม่ต้องช่วยเหรอ
ตายแล้ว ตายแล้ว
ไม่โดน
ทางทางอ่ะเขาไปแตะไม่ได้ใช่ไหมอ่าอ่าแตะแตะแล้วก็หนีออกมา
จบแล้วหยุดแล้ว
ครับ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 
ปีบไหมคะ
เรามาล้อมเลยไว้เรามาช่วยกันแน่เรามาเลยเราบินถอยเลยนะ
อุ้ยจะมาช่วยเหรอคะ
ขวางทะเลไว้ขวางทะเลไว้
ทำไมเธอไม่ทำแบบอย่างนี้ล่ะ
ก็เราขวางเขาไว้อย่างเงี้ย เนี่ย แม่จะเลยช่วยฉันไหม เราเป็นหน้าที่ ต้องเป็นฉันเลยฉันแน่
เอาดิเอาดิ รัดด้านหลังเลยรัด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 ด้านหลังเลย
แม่แป๋วไม่ไหวแล้ว
อย่าให้พี่น้อยจับนะ
พี่น้อยหมดลมแล้วหมดลมแล้วหมดลมแล้ว อันนี้ก็ไม่มีใครได้ใครเสียอาฝั่งนี้ส่งไปหนึ่งคน
พี่ส่งไปเลย
อ่าฝั่งนี้พี่แจ๋วไป เฮ้ยอย่าไปตีเลย
เสียงก่อนเสียง
ไปเลย สุดยอดไปเลย มันแตะแล้ว มันหมดลมก่อน มึงหมดลมก่อนมึงไปเป็นเฉลยเลยค่ะมึงเป็นเฉลยฝั่งนั้นเลยค่ะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้
อ่ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปใครจะส่งไป โอเคโอเค อ่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ เสียไปหนึ่งคนอ่ะฝั่งนี้ส่งใครไปจับ
มันเอาจริงว่ะ
อ้าวพร้อมแล้วเริ่ม
หมดลมก่อนหรือเปล่าเหมือนเขาหมดลมตรงนี้นะ ไม่หมดไม่หมดไม่หมด ไม่โกง มา อย่าหมดลมอย่าหมดลมหายใจนะ นี่มีการแบบนี้ด้วยนะ เราเราจะไปช่วยเฉลยก่อน เกิดว่าที่ไหน เราออกได้ใช่ไหม ใช่ใช่ไม่ไม่ที่ไปต้องกลับไปนู่นให้ได้นะ โอ๊ย
ออกนอกเส้น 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 เยี่ยมเลยตบปากตบปาก
จริงๆแล้วอ่ะเฉลยอ่ะอยู่อย่างนี้อยู่นี่ ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ ใช่ใช่ พี่ยอมแพ้อย่างนั้นถ้าไม่แต่แล้วพี่แพ้เดี๋ยวได้ไหม พี่น้อยอย่าทิ้งเจ้าดิ อย่าทิ้งเจ้า พี่ยอมตายแต่ไม่ใช่เราได้ไหม
แล้วตายก็ต้องเป็นเฉลยด้วยกัน
ไม่แต่พี่น้อยกลับมาให้ได้ ไม่ได้ พี่น้อยต้องเอาพี่นกไง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
นะพี่นกจะจับไปเฉลยก่อน
ถ้าท่านพร้อมแล้ว
พร้อมยัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าพี่นกเนี่ยไม่น่าเกิดจากนี้ ตรงนี้ไปนะกูออกไปข้างหลังเลยมึงเชื่อกูพี่นกว่า
กลับไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ตายตรงนี้ ถ้า ถ้าพร้อมแล้วร่วมให้กำลังใจเพื่อนเรา เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว มาใกล้ๆมาใกล้ อ่ะ
นะนะนะ
อ่ะ
นะลมออกแค่ตรงปากอย่างเดียว
ถ้าพร้อมแล้ว ฮะถ้าพร้อมแล้วโปรดสังเกตอาการรองน้อยค่ะให้ความร่วมมือเต็มที่ ถ้าพร้อมแล้ว
เลยไป พี่จะว่าเป็นพี่สาวแล้วพี่ไป
อ่ะถ้าท่านพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม คือเมื่อกี้ค่ะพี่แจ๋วว่าท่าดีมากเลย ลงจากรันเวย์ไว้
แรงแรงออกที่เสียงหมด
ใช่ ออกจากรันเวย์ได้สวยงามมากอ่ะต่อไปทางทีมที่สองใครคะ
เหลือกี่คนอ่ะคนไม่ไหว ไม่ไหวแล้วพี่น้อยบอกมันไม่ไหวแล้ว
อ่ะ อ่ะประชุมยุทธศาสตร์การทำยังไงหลบอย่างเดียวหรือว่าจะรวบ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะเอาเริ่มนะคะ
ต่อสู้
อ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ล็อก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 
หลักฐานมันชัดเจน หลักฐานมันเฉลยที่หลักฐานชัดเจน
ทำไมทะเลมันเค็มกว่าเดิมที่ลงไปอ่ะ
มามามาจะมาเป็นระยะมาทางนี้มาทางนี้
เอาเลยเต็มที่ เต็มที่เต็มที่ หนึ่ง สอง สาม
จริง เห็นที่งานนะ น่ารักไหมพี่ เชฟสแลนเดอร์โอ้โหเซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีชีกอ เชฟ น้องเป็นได้นะเขารักหล่อ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงรักเดียวเท่านั้นแหละคุณ ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเปิดใจบอกไปเถอะนะ เชฟ เอ้ย ชอบหนูคนเดียว ข้างล่างสู้ไม่ได้เลยข้างล่างสู้คนไม่ได้เลย โทษทีโทษทีโทษที ที่ไปซื้อคนมีเจ้าของโทษทีที่ไม่ตาจองเขาบอกร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเป็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง ยังไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิง
แต่มาวันนี้หัวใจกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ
ชีวิตโดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางจะอยู่เส้นไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา เราจะเดินไปทางใด ไม่ว่า จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงชูมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางจะอยู่เส้นไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา เราจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น มือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงชูมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน จับมือกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน ตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง หนึบหนาหนึบหนาเขาเตะเขาตี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง กำลังมัน
อย่าหยุดอย่าหยุดครับ อย่าหยุดครับ แม่โมโหอย่าหยุดอย่าหยุดครับอย่าหยุดครับ
ลุกไม่ไหว